ต้องเฝ้าลูกที่โรงพยาบาล ยังอยู่ ICU อยู่เลยโทรหาผมได้ตลอดนะ มองอะไร ทำไม จะแทงผมเหรอ
คนที่ทำให้ลูกต้องเป็นแบบนี้ ที่ฉันต้องพาลูกหนี ก็เพราะว่าคุณมันเลว คุณรู้ไหมว่าลูกพูดว่าอะไร ลูกบอกว่า ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ฆ่าตัวตาย เขาก็คงฆ่าคุณตายก่อน ฉันก็เลยต้องพาลูกหนี เพื่อให้เขายังมีอนาคต